เอาไงพวกสลิ่ม นี่ได้ข่าวว่าพ่อของมึงเนี่ยขับรถดำนาอะ <laughs> ไอ้หน้าสัตว์ นี่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกูเพิ่งจะรู้เนี่ยว่าตัวเหี้ยเนี่ยมันสามารถขับรถดำนาได้ด้วย <laughs> ไอ้หน้าสัตว์ ไม่รู้ว่าเป็นบุญตาหรือเป็นเสนียดจัญไร <laughs> นี่สลิ่ม พ่อมึงขับรถดำนาเนี่ยกูไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่กูติดใจอยู่เรื่องหนึ่งที่นักข่าวถามพ่อมึงอะ พ่อมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่ตอบเหรอ ฮะ <laughs> ไอ้หน้าสัตว์ ถามไม่ตอบไม่ว่านะ ไอ้สัตว์ถามกลับแม่งเลย <laughs> นี่ไอ้หน้าเหี้ย พอโดนนักข่าวเล่าหรือถามว่าไอ้สัตว์ไม่รู้จะหาลูกออกไง มึงรู้ว่าพ่อมึงทำไง เธอไม่ได้เป็นศัตรูกับฉัน <laughs> ไอ้หน้าสัตว์ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> นี่สลิ่ม มึงดูสเต็ปตอนที่พ่อมึงพูดกับนักข่าวว่า มึงเห็นป่ะ นี่เดี๋ยวกูจะทำให้ดูอีกที เธอไม่ได้เป็นศัตรูกับฉัน <laughs> ไอ้สัส พ่อมึงเป็นมะเนี่ย <laughs> นี่สลิ่ม ถ้าพ่อมึงเป็นนะ กรุณาไปสะกิดบอกพ่อมึงด้วยนะ ว่าให้มันเปิดตัวได้แล้ว <laughs> เผื่อกูเรียกใช้บริการ <laughs> ไอ้สัส กูจะล่อขี้ราดน่องเลย <laughs> พ่อมึงอะ <laughs> นี่สลิ่ม ไอ้สัส ถ้าพ่อมึงพลาดมาหากูเมื่อไหร่นะ กูจะบอกไว้เลยนะเว้ย ถ้าพ่อมึงขี้ไม่แตกนะ เดี๋ยวกูแจกทีวีสีเครื่องหนึ่ง <laughs> เนี่ยเจ้า โอ้ย อีกระเทยแก่